เค เช้านี้ได้มาบรรยากาศใหม่ๆบ้างนะครับ ไม่ได้วิ่งลองรันซะ หลายวันหลายอาทิตย์เลยดีกว่า โอเค วันนี้ก็มาออกกำลังกายหนักๆยาวๆกันสักนิดนึง ก็เลยขอมาแบ่งปันขอตั้งชื่อเรื่องว่า การเปลี่ยนแปลง ที่แฝงเรื่อง คิด ขออีกทีแล้วกันนะครับ อย่างที่เคยบอกว่าผมเวลาตั้งชื่อเรื่องก็จะ improvise ตลอดนะ วันว่าวิ่งมาอยากนึกเรื่องอะไรได้ อยากพูดเรื่องอะไร อยากแบ่งปันเรื่องอะไร ก็จะพูดเลยก็ชื่อเรื่องอาจจะเป็นเพี้ยนไม่ตรงกรอบนิดนึง ประมาณว่า ชื่อเรื่องว่าการเปลี่ยนแปลง ที่แฝงเรื่องคิดประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ไม่อยากจะตั้งชื่อเรื่องยาวมาก แต่เอาให้อยู่ในสโคปที่พอเข้าใจได้นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เรื่องวันนี้อย่างที่บอกว่า improvise ยังไงก็คือวิ่งมานะฮะ ก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่องตามเป็นระเบียบ เรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องสังคม จนมาเจอแท็กซี่ตอนเช้านะครับ นั่นก็เช้ามืดอยู่นะตีห้า ก็พอเปิดท้ายแล้วเราก็เห็นถังแก๊ส ซึ่งไม่ได้เห็นมานานนะฮะ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีอยู่ช่วงหนึ่งของเรื่องของพลังงานเหมือนกันที่มีปัญหาเยอะ เขาก็จะรณรงค์เรื่องการมาติดตั้ง แก๊สที่ใช้พลังงาน แอล พี จี เอ็น จี วี บ้างอะไร และตอนนู้นก็เป็นข้อถกเถียงว่าอะไรดีกว่ากันมากมาย และคนก็มาเปลี่ยนแปลงมากมาย มันทำให้คิดว่าสมัยนั้นเป็นเรื่องพลังงานก็แก้ไขแบบหนึ่ง วันนี้เรามาคุยเรื่องพลังงาน เรื่องโลกร้อน อันนี้เรื่องรถนะครับ เขาก็เลยมาใช้รถไฟฟ้า แล้วมันก็ยังเป็นข้อถกเถียงว่าอะไรดีไม่ดี สันดาป ไฟฟ้า เอ่อ ไฮโดรเจน หรือ เอ่อ ไฮบริด หรือนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เลยทำให้คิดว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเป็นเรื่องแฝงเรื่องที่ต้องคิดอย่างที่เอามาเมาส์มาเล่ามาแบ่งปัน และอันนี้แค่เรื่องเดียวนะฮะ อย่างผมเองเหมือนกัน มีอีกเรื่องก็คือเราวิ่งตอนเช้ามาก็หลายปีเนาะ ยอมรับว่าหลายปี แต่มานั่งคิดว่ามันจะมีช่วงที่วิ่งติดกันได้ทุกวันเลย เวลาเดิมตีห้าทุกวัน แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่เวลาตีห้าไม่ทัน ต้องมาวิ่งตีสี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราเป็นรูทีนเลยว่าวิ่งรูทนี้รูทนี้ ก็ต้องมาเปลี่ยนเพราะว่าวันหนึ่งหยุดวันหนึ่งวิ่ง เราก็ต้องมาเปลี่ยนรูทสลับไปมา อย่างเช่นการวิ่งลองรันก็เหมือนกัน ปกติจะวิ่งอาทิตย์ละหนึ่งวัน คราวนี้เราก็ไม่ได้วิ่ง เราก็มาคิดย้อนไปว่า ไอ้การเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็คือมีเรื่องงาน มีเรื่องการวางแผน มีเรื่องนู่นนี่นั่น ซึ่งเราจะไม่ได้พูดสรุปว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ แต่เรามานั่งคิดว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดจากสภาพแวดล้อมทำให้เราเปลี่ยน หรือเราคิดจะเปลี่ยนเองเพื่อการปรับปรุง แต่จริงๆไอ้คำว่าปรับปรุงเนี่ยมันชอบมาต่อจากการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันก็ไม่มีการปรับปรุง ฉะนั้นแล้วเราก็พยายามมองมันในมุมมองที่ดี ว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะโดนผลักดันจากคนรอบข้าง หรือเราคิดจะเปลี่ยนเอง มันก็ต้องมีอะไรที่ปรับปรุง ไอ้เรื่องที่จะปรับปรุงลงไปให้มันแย่กว่าเดิมเนี่ย มันก็อาจจะมีบ้าง แต่คิดว่ามันน่าจะน้อยนะครับ ฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงมันมีทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงเรื่องชีวิตส่วนตัว กินนอนแต่งตัว เก็บออม วางแผนนู่นนี่นั่น แต่มันไม่ได้เป็นแค่นั้น เพราะว่ามันมีส่วนที่เราจะต้องไปเกี่ยวโยงใยกับคนรอบข้าง คนในครอบครัว ว่าสมมุติว่าเขาป่วย เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตยังไง หรือว่าไปที่ทำงาน เรามีไอเดียแบบนี้ เราอยากทำแบบนี้ แต่บอสไม่เอา หรือลูกน้องไม่ชอบ หรือทำไปเราเชื่อว่าดีตอนแรก เราทำไปแล้วมันสะดุดติดขัด อันนี้เนี่ยเราก็ต้องคิดที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะฮะ และอย่างที่ย้ำเสมอว่าไอ้การเปลี่ยน ที่ดูแล้วมันน่าจะรุนแรงที่สุดก็คือการเปลี่ยนตัวเอง และคิดว่ามันก็คือเป็นข้อยากที่สุดด้วย ไอ้การที่เราจะเปลี่ยน ภายนอกที่เราว่ายากแล้วเนี่ย ไอ้การเปลี่ยนตัวเองดูเหมือนง่ายนะ แต่จริงๆแล้วมันยากกว่า แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้ เราก็จะ ทำอะไรได้หลายอย่าง เพราะมันมีหลายอย่างจริงๆที่เราไม่สามารถจะเปลี่ยนคนอื่นได้ โดยเฉพาะคนนะ หรือสิ่งแวดล้อมรอบข้างได้ ฉะนั้นเราเริ่มจากการเปลี่ยนตัวเอง น่าจะดี และสุดท้ายนะครับ การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะทำให้เราดู ใจหายบ้างในบางเรื่อง แต่ถ้าเรา คิดซะว่ามันคือสีสันของชีวิต มันคือเหมือนกับเราเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนการแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันอาจจะดีแล้วก็สนุก ทำให้ชีวิตเรามีรสชาติก็ได้ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ อ่ะฝากดูวิวนิดนึงก่อนจ้ะ การจากลาเพื่อมาพบกันใหม่นะครับ Morning ครับ เช้านี้เราก็จะมา แบ่งปันขอตั้งชื่อเรื่องว่า ลำ